ท่านว่าอย่างนั้น แต่ท่านพูดเป็นภาษาท่าแซะ ที่ได้ประกาศว่ากล่าวสังเวชนียกถา ประการที่หนึ่ง
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ตังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสร
ฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา
ทิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ทินันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิ
แต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัด ที่ 34/2565 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 16 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2000 ตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติม 15 จึงแต่งตั้งให้ พระครูบัณฑิตธรรมธาดา 13 พรรษา 53 วิทยาฐานะในทางปกครองคณะสงฆ์ เป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองชุมพร ดำรงตำแหน่งตามที่เจ้าคณะจังหวัดมอบหมาย ขอจงถึงพระพยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ชยันโต โพธิยามูลานิกัตตวานลภั นอาเทวตา
เรื่อง มอบงานให้รองเจ้าคณะจังหวัดปฏิบัติหน้าที่ เนื่องด้วยพระครูบัณฑิตธรรมธาดา ปัญญา ปญญาวโร อายุ 73 พรรษา 53 วิทยาฐานะนักธรรมเอก วัดเกาะแก้วดุษยารังสิต ตำบลวังไผ่ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดชุมพร รูปที่สอง เพื่อให้การบริหารงานคณะสงฆ์จังหวัดชุมพร ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยดี จึงมอบหมายให้รองเจ้าคณะจังหวัดชุมพรรูปที่สอง ปฏิบัติงานในหน้าที่เจ้าคณะจังหวัดชุมพรดังนี้ 1. งานการสาธารณูปการ 2. งานการสาธารณสงเคราะห์ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 พระราชวิจิตรปฏิภาณเจ้าคณะจังหวัดชุมพร
ครับในขณะนี้นะ และในลำดับนี้นะครับผู้แทนคฤหัสถ์และคณะศิษยานุศิษย์นะครับจะได้เข้าถวายสักการะ ลำดับที่2พันตำรวจเอกเทเวศ ปลื้มสุดชุมพร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรในนามนาย ลำดับที่4ลำดับที่5 ดร.อรทัยมีแสงนายกพุทธสมาคมจังหวัดชุมพร ลำดับที่6นายธานีพิกุลทอง และลำดับที่ 8 นายปรีดาเยี่ยมสวัสดิ์โลจิสติกส์จำกัดขอเชิญครับ
พระเดชพระคุณพระมงคลวราจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชุมพร วัดชุมพรรังสรรค์ ท่านพระมหาปรีชาจักรวโร บรรดาพระเถรานุเถระ ที่อยู่ในมณฑลพิธี ราชการจังหวัดชุมพร นายวิการ คฤหบดี ในบารมีธรรมของ ท่านอาจารย์รับพระบัญชา สมเด็จพระอริยรองเจ้าคณะจังหวัดชุมพรบัญชา ท่านผู้ราชการจังหวัดชุมพร ไม่เป็นที่หนักอกหนักใจของพระไทย ท่านได้รับการแต่งตั้งจากพระเดชพระคุณพระธรรมโกษาจารย์ แล้ว จึงพิจารณาเห็นว่าเป็นเรื่องเหมาะสมสำหรับท่านจึงมอบพระเถระอีกหลายรูป ต่างในภาคอีสาน เรื่องของการสาธารณสงเคราะห์
ประธานบริหารบริษัทสิริมงคลโลจิสติกส์จำกัดนะครับได้ถวายปัจจัยไทยธรรม ครับสักครู่นะครับก็จะได้ถวายพิธีกรวดน้ำรับพรนะครับ หลังจากเสร็จพิธีการแล้วนะครับคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์นะครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนประสงค์จะ
วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตัง